ตากล้องนะฮะเวลาถ่ายรูปเสร็จแล้วก็นั่งลงด้วยนะฮะทั้ง บางและคนอยู่ไกล อ่า
สวัสดีครับ
อ่าคิดคาเตอร์เดี๋ยวลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว
พวกเรา ชาวคณะสีฟ้าพอที่จะมอบความรักและความประทับใจ
ตอนนี้เวทีโล่งเลยทีนี้
ถ้าท่านพร้อมแล้วไปกับพวกเราเลยดีกว่าครับ
อ่าสีฟ้านี่จะเป็นชายล้วนนะครับ ชายล้วนๆเลยนะครับ โอ้น่าปลื้มนะแต่ละคนนะ นี่ไปขอ ดูแทนมาจากญี่ปุ่นนะชุดนี้
ลีดเซนขอนำเสนอบทเพลงประจำสถาบันประจำสถาบันโรงเรียนชลราษฎรอำรุงสองลีดพร้อมพร้อมครับลีดพร้อมพร้อมครับพร้อมขึ้นมือ
ขอเสียงปรบมือครับ ถือว่าเป็นมิติใหม่นะครับของกีฬาสี โรงเรียนชลราษฎรอำรุงสองนะครับ ปกติจะเป็น หญิงหญิงบ้าง โบโบไปแล้วโบ
มาโซลีดพร้อม ลีดเก็บมือ
มากเขามากจริง
ขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ พระราชนิพนธ์ ความฝันอันสูงสุด สามสี่สามสี่หนึ่ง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  ต้องต้อง สามสี่ ด้วยเกล้าและกระหม่อมขอเดชะข้าพุทธเจ้าชาวคณะสีฟ้าขอพระองค์ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ขณะนี้ ลีดเดอร์สีฟ้าได้ทำการแสดงจบแล้วขอบคุณครับ
ครับผม โอ้ ขึ้นเหนือขยับตามนะฮะ อันดับต่อไปนะฮะ